สวัสดีครับ พบกันแล้วนะครับรายการ Keep Move นะครับออกกำลังกายที่ไหนเมื่อไรก็ได้ นะครับก็วันนี้นะครับสำหรับการออกกำลังกายสำหรับ 45 อัพนะครับวันนี้เราก็จะเน้นเรื่องของท่าบริหารเรื่องของไหล่นะครับไหล่ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ส่วนใหญ่แล้วพอเราอายุมากขึ้นหรือว่าเราไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับมันก็จะมีปัญหาการติดขัดของตัวไหล่นะครับวันนี้ก็จะมี 3 ท่าบริหารนะครับที่จะช่วยทำให้พัฒนาเรื่องของการติดขัดของไหล่นั้นดีขึ้นนะครับว่าแล้วลองมาทำตามดูกันครับ นะครับก็มาเริ่มเลยนะครับในท่าที่1นะครับท่าที่1นี้ง่ายๆเลยครับเรายืนนะครับตัวตรงนะครับยืดอกนะครับหลังจากนั้นยกไหล่ขึ้นนะครับ หมุนไหล่ไปข้างหลังนะครับขณะที่ยกนะครับก็พยายาม บีบสะบักเข้าหากันนะครับหมุนออกก็เปิดสะบักออกนะครับลองใหม่นะครับขึ้นนะครับแล้วก็ลงนะครับเหมือนเราดึงไหล่ขึ้นหมุนไปด้านหลังนะครับคราวนี้เราเพิ่มอีกนิดนึงครับเรื่องของการหายใจนะครับหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับยกไหล่ขึ้น นะครับหายใจออกนะครับหมุนไหล่ไปด้านหลังนะครับ เราลองทำต่อเนื่องกันนะครับสัก 5-10 ครั้งนะครับขึ้นนะครับหายใจเข้า หายใจออกนะครับดีครับหายใจเข้า หายใจออก นะครับ หายใจเข้า หายใจออก นะครับ หายใจเข้ายกไหล่หายใจออกหมุนไปข้างหลังดีครับ หายใจเข้ายกไหล่หายใจออกหมุนไปด้านหลังนะครับอีกสัก4เที่ยวหายใจเข้านะครับหายใจออก อีกสัก3เที่ยวครับหายใจเข้าหายใจออกนะครับ2เที่ยวหายใจเข้าหายใจออก เที่ยวสุดท้ายนะครับหายใจเข้าหายใจออก นะครับผ่านไปแล้วนะครับในท่าที่1คราวนี้ท่าที่2ครับ มือสองข้างนะครับวางประสานไว้แค่แตะเฉยๆนะครับที่ท้ายทอยเรานะครับหลังจากนั้นพยายามกางข้อศอกนะครับออกแรงดันเหมือนไปด้านหลังนะครับให้เรารู้สึกว่ายืดส่วนกล้ามเนื้ออกส่วนของตัวไหล่นะครับพยายามเหมือนจะบีบศอกให้ไปข้างหลังทั้งสองข้างนะครับแล้วก็กลับมานะครับโอเคนะครับเราลองทำพร้อมกันลองดูนะครับนะเหยียดยืดไปเท่าที่ได้ครับ แล้วก็กลับนะครับหายใจเข้า หายใจออกเหยียดยืด นะครับหายใจเข้า หายใจออกเหยียดยืด หายใจเข้า หายใจออกเหยียดยืด หายใจเข้า หายใจออกเหยียดยืด หายใจเข้าสัก4เที่ยวนะครับ หายใจออกเหยียดยืด หายใจเข้า3เที่ยวครับ หายใจออกเหยียดยืด และเที่ยวสุดท้ายนะครับหายใจออกเหยียดยืด นะครับ นะครับผ่านไปแล้ว2ท่านะครับท่าที่3นะครับอันนี้เราใช้มือนะครับสองข้างของเรานะครับวางไว้เหนือเอวนะครับช่วงบนสะโพกนะครับผมหันหลังให้ดูนะครับหลังจากนั้นนะครับพยายามเหมือนเราจะพยายามบีบศอกยืดอกยืดไหล่นะครับบีบศอกนะผมให้ด้านข้างดีกว่าบีบศอกยืดอกยืดไหล่นะครับ นะครับ ค้างไว้แล้วก็ดึงกลับมานะครับลองใหม่นะครับ มือวางนะครับ บีบ ศอกเพื่อให้ยืดอกยืดไหล่แล้วก็กลับมานะครับลองใหม่ครับ นะครับ กลับมา หายใจเข้าลึกๆหายใจออกเหมือนเราบีบศอกดูด้านหลัง หายใจเข้าลึกๆหายใจออกเหมือนเราบีบศอกเข้าหากัน หายใจเข้าลึกๆหายใจออกบีบศอก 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 นะครับอีกสัก4เที่ยวนะครับ หายใจออกบีบศอก หายใจเข้า2เที่ยวครับหายใจออกบีบศอก นะครับแล้วเที่ยวสุดท้ายมา หายใจออกบีบศอก นะครับ โอเคนะครับก็ครบแล้วนะครับทั้ง3ท่านะครับลองพยายามลองทำดูนะครับช่วงแรกๆเราอาจจะทำแค่สัก 4-5 ครั้งก่อนพอเริ่มได้ก็ประมาณ 5-10 ครั้งนะครับทำไล่ให้ต่อเนื่องทั้ง3ท่านะครับซึ่งทั้ง3ท่าก็จะช่วยบริหารในส่วนของตัวข้อไหล่นะครับทำให้เรามีความรู้สึกว่าอย่างบางท่านที่มีปัญหาเรื่องการติดหรือว่าเราไม่ค่อยได้ใช้ก็เลยทำให้ หน้าที่ของไหล่ หลงลืมไปบ้างนะครับก็ มาเคาะสนิมนิดนึงนะครับด้วย3ท่านี้นะครับลองดูว่าจะดีขึ้นไหมนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับท่านใดที่มีปัญหาในเรื่องของตัวข้อไหล่นะครับหรือมีความรู้สึกว่ามันทำงานไม่เหมือนปกติเลยนะครับลองใช้3ท่านี้บริหารดูนะครับ1 2 3นะครับทำให้สม่ำเสมอนะครับเวลาที่ทำนะครับเราทำเท่าที่ได้นะครับถ้าทำแล้วมีอาการเจ็บก็อาจจะต้องลดปริมาณการทำลงนิดนึงนะครับทำเท่าที่ได้เราพอนะครับแล้วหลังจากนั้นจะค่อยๆดีขึ้นแล้วเราค่อยๆพัฒนาขึ้นนะครับฝากไว้นะครับ3ท่าเพื่อบริหารไหล่แล้วก็กันไม่ให้ไหล่เราติดนะครับหรือว่าใครที่ติดอยู่แล้วก็ทำให้ดีขึ้นนะครับสุดท้ายนะครับก็ฝากรายการด้วยนะครับของ MUSS Channel นะครับรายการ Keep Move นะครับฝากกด Like กดแชร์นะครับแล้วก็ Subscribe ด้วยครับแล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ